الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أيها المسلمون اتقوا الله واتقوا الله لعلكم تفلحون وكونوا عباد الله إخوانا قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย วันนี้ ขอนำเอาสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับข่าวดี มาประกาศให้อุมมัตของท่าน ได้ทราบว่า ในหมู่ประชาชาติอุมมัตท่านนบีนั้น ได้ รับอนุมัติ ให้ได้เข้าสวรรค์โดยไม่ถูกสอบสวนไม่ถูกฮิซาบและไม่ถูกการอาดาบใดๆเลย ถึง เจ็ดหมื่น คน จำนวนประชากรอุมมัตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ เจ็ดหมื่น คนนี้มี คนที่มีลักษณะอย่างไรบ้างในหะดีษนี้ มี เนื้อหาสาระหลายด้านด้วยกันนะครับ ซึ่งอยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามมุสลิม บุคอรีติรมิซีและอันนะซาอี ซึ่งรายงานจากท่านฮุเซน บินอับดุลเราะห์มาน قال كنت عند سعيد بن جبير فقال أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة فقلت أنا ثم قلت أما إني لم لم أكن في صلاة ولكني لدغت فقال فما صنعت قلت اتقيت قال فما حملك على ذلك قلت حديث حدثناه الشعبي قال وما حدثكم قلت حدثنا عن بريدة بن الحصيب أنه قال لا رقية إلا من عين أو حمى قال أحسن من انتهى إلى ما سمع ولكن حدثنا ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط والنبي ومعه الرجل والرجلان والنبي وليس معه أحد إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي فقيل لي هذا موسى وقومه فنظرت فإذا سواد عظيم فقيل لي هذه أمتك ومعهم سبعون ألفا يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب ثم نهض فدخل منزله فخاض الناس فيها في أولئك وقال بعضهم فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال بعضهم فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام ولم يشركوا بالله شيئا وذكروا أشياء فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه فقال هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون فقال فقام عكاشة بن محصن فقال يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم فقال أنت منهم ثم قام رجل آخر فقال ادعو الله أن يجعلني منهم فقال سبقك بها عكاشة رواه البخاري ومسلم رواه البخاري ومسلم والترمذي والنسائي พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายนะครับจากเนื้อความหะดีษนี้ ฮุเซนอิบนุอับดุลเราะห์มาน ได้กล่าวเล่าเรื่องราวว่าฉันได้อยู่กับท่านซะอีดอิบนุจุบัยรในวันหนึ่ง แล้ว ท่านซะอีด อิบนุจุบัยรก็ได้ถามว่ามีใครบ้าง ที่ได้มองเห็นดาวที่ตกลงไปเมื่อคืนก่อนนั้น ฮุเซนบอกว่าฉันก็ได้กล่าวว่าฉันเองฉันมองเห็น ในขณะเดียวกันท่านก็กล่าวต่อว่า อัมมาอินนี ลัมอะกุนฟีศอลาตินวะลากินนีลุดิกตุ ฮุเซนบอกว่าที่ฉันเห็นเนี่ยไม่ได้แปลว่าฉันละหมาดแล้วเหลือบตาดู รีบบอกไปเลยแสดงความบริสุทธิ์ไม่ปกปิดว่าฉันนี้มองเห็นเนื่องจากอะไรเพราะไม่ได้ไปละหมาด ไปละหมาดไม่ได้ไม่ได้ออกไปละหมาดแต่เนื่องจากว่าอะไรฉันถูกสัตว์มีพิษที่ต่อยฉัน เจ็บปวดอย่างรุนแรงไม่สามารถจะไปละหมาดยะมาได้ แล้วท่านซะอีดก็ถามว่าฟามาดาซะนะตะแล้วท่านทำอย่างไรล่ะ ฉันก็ตอบว่าฉันก็ปัดเป่า ดุอา ลงไปที่รอยถูกขบกัด กอละฟามาฮะมะละกะอะลาซาลิกซะอีดถามฉันว่าท่านมีหลักฐานอะไร ที่ให้ท่านทำอย่างเนี้ยท่านปัดเป่านะไม่รักษาไม่ไปหาหมอท่านทำได้ยังไงต้องการหลักฐานนี่แสดงถึงว่าคนซะลัฟซอฮาบะห์กับตาบีอีนเขาคุยกันเนี่ยในเรื่องที่มันเป็นการอิบาดะห์ซึ่งเป็นการแสดงถึงความบริสุทธิ์ในการที่จะให้พ้นจากการชิริกอันยืนยันถึงการเตาฮีดของคนเหล่านั้น ว่าปัดเป่าแล้วท่านท่านมีหลักฐานอะไรที่ทำอย่างนั้น ฉันก็ได้กล่าวว่า มีหะดีษ ที่ท่านชาบี ได้กล่าวว่า ได้กล่าวไว้ซะอีดถามท่านว่าเขาเล่าอะไรให้กับท่านฟังซะอีดท่านชาบีนะ ชาบีได้เล่าหะดีษอะไรให้กับท่าน ฮุเซนก็บอกว่า ท่านชาบีได้รายงานเล่าหะดีษซึ่งรายงานต่อมาจากท่านบุไรดะห์อิบนุฮุซัยบนะท่านได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่าลารุกยะตะอิลลามินอัยนินเอาฮุมมะเอาฮุมมะ ยกหะดีษหลักฐานที่ว่า นะมีรายงานบอกว่านบีบอกว่าไม่มีการปัดเป่านะ นอกจากด้วยสาเหตุที่เกิดจากเซฮรไอนินแปลว่าสายตา ที่มองจ้องด้วยความอิจฉาริษยาแล้วก็ทำไสยศาสตร์ทำมนต์ดำแล้วก็ได้รับอันตรายเอาฮุมมะหรือกรณีที่มีสัตว์ร้ายมีพิษกัดต่อยขนาดรุนแรงเจ็บปวดอันนี้ก็แสดงว่าอนุญาตให้ทำการรุกยะห์ปัดเป่านะไม่ใช่เสกเป่านะครับด้วยดุอาด้วยอายะกุรอานด้วยดุอาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะใช้รักษาขอจากอัลเลาะห์ตะอาลา แล้วท่านซะอีดก็กล่าวชมเชยบอกว่า ผู้ที่ได้ยินได้ฟัง หลักฐานที่สอนให้กระทำสิ่งที่เป็นความดีนั้นเมื่อเขาได้รับฟังแล้วและนำไปปฏิบัติก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา หนึ่งในเนื้อความบอกอัฮซะนะมันอินตะฮะอิลามาซะมิอะ ท่านซะอีดบอกว่าวะลากิน แต่ว่าฮัดดะซะนาอิบนุอับบาซินรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ซะอีดบอกว่าแต่ก็ ฉันก็มีหลักฐานอันหนึ่ง ที่อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส ได้รายงานมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านนบีได้เล่าให้ฟังเมื่อครั้งที่ท่านนบีมิอาราจขึ้นฟากฟ้าในคืนอิสรามิอาราจท่านนบีได้เล่าให้ฟังว่าฟะรอยตุนนบีวะมะฮุรเราะตุ นะ ฉันได้ถูกนำเสนอให้มองเห็นบรรดาประชาชาติอุริยตอะลัยยัลอุมัมนบีบอกว่าฉันถูกนะพาไปแล้วก็ นำเอาประชาชาติต่างๆก่อนหน้าฉันเนี่ย มาปรากฏให้ฉันได้เห็นเหตุการณ์แล้วก็ความเป็นไปของนบีและบรรดาชนชาติก่อนๆฟะรอยตุนนบีวะมะฮุรเราะตุวันนบีวะมะฮุรรจุลวะรจุลานแล้วฉันก็ได้มองเห็นนบีคนนั้นนบีคนนี้โดยไม่ได้บอกชื่อมีคนที่อีมานกับนบีบางท่านเนี่ยไม่เกินสิบคนอัรเราะตุ บางนบีก็มีคนอีมานคนหนึ่งหรือสองคน วันนบีไลซะมะฮุอะฮัดนบีบางท่านในอดีตไม่มีใครเชื่อไม่มีใครปฏิบัติตามอีมานต่อท่านเลย นะอิซรุฟิอาลีสวาดุนอาซีมและบัดดลนั้น ก็มีฝูงชนที่มองเห็นเขาแต่ไกลๆซึ่งมีจำนวนมากมายมืดไปหมดมัวดินมืดฟ้ามัวดินไปหมดฟะซะนันตุอันนะฮุมอุมมะตีท่านนบีบอกว่าฉันนึกว่าคนเหล่านั้นคืออุมมัตของฉันเพราะจำนวนมากมายฟะกีละลีแล้วก็มีเสียงบอกให้ฉันทราบว่าฮาซามูซาวะกอมุ กลุ่มนี้น่ะคือนบีมูซาแล้วก็ประชาชาติบันิอิสราเอลประชาชาตินบีมูซาฟะนะซัรตุฟะอิซาสวาดุนอาซีมแล้วฉันก็ได้มองมองไปอีกแล้วก็ได้เห็น เห็นฝูงชนจำนวนมากจำนวนมหึมาดำมืดไปหมดฟะกีละลีฮาซิฮิอุมมะตุกก็มีเสียงตอบคือมาลาอิกะฮ์ก็บอกว่านี่แหละคืออุมมัตของท่าน วะมาฮุมซับอูนะอัลฟันยัดคุลูนัลญันนะตบิฆอยริฮิซาบินวะลาอาซาบ ในจำนวนนั้นน่ะ มีอยู่เจ็ดหมื่นคน ที่เขาจะได้เข้าสวรรค์โดยไม่ถูกสอบสวนไม่ถูกฮิซาบและไม่ถูกอาซาบพ้นจากการลงโทษเรียกว่าเข้าสวรรค์โดยไม่มีการสอบสวนอะไรไม่ถามอะไรเลยสักนิดเดียวอัลเลาะห์ตะอาลาให้เข้าสวรรค์โดยพิเศษกรณีพิเศษนบีพูดจบตรงนี้ซุมมานะฮะฎะฟะดะคะละมันซิละตะมันซิละฮูนบีก็ลุกขึ้นแล้วเดินเข้าบ้านของท่านไป ก็ปล่อยให้บรรดาซอฮาบะห์อยู่ข้างนอก แล้วก็นั่งพูดวิพากษ์วิจารณ์กันวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาเกี่ยวกับคน เจ็ดหมื่น คนว่าเขาทำอะไรทำอามันอะไรมีคุณสมบัติอะไรหรือจึงได้มีสิทธิพิเศษอย่างนั้นบางคนก็กล่าวว่า คนเหล่านั้นอาจจะเป็นผู้ที่อยู่กับท่านรอซูลเป็นซอฮาบะห์ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางคนก็บอกว่าเขาอาจจะเกิดมาอยู่ในศาสนาอิสลามพ่อแม่เป็นมุสลิมเลย ไม่ทำชิริกต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเลยก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นวิเคราะห์กันไป บางคนก็นะพูดกันไปต่างๆนานานะครับอีกมากมายด้วยกัน จนกระทั่งสักครู่ใหญ่ๆท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ออกมาจากบ้าน แล้วบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้เล่าเรื่องราวที่เขาถกเถียงกันวิพากษ์วิจารณ์กันให้ฟังอย่างนั้นอย่างนี้ฟะกอละนบีก็ อธิบายให้ฟังว่า ฮุมุลลซีนะลายัสตัรกูน คนเหล่านั้นที่ว่ามีจำนวน เจ็ดหมื่น คนจากซอฮาบะห์ของฉันเนี่ย ได้เข้าสวรรค์จากอุมมัตของฉันเนี่ยเข้าสวรรค์โดยไม่ถูกสอบสวนนั้นคือใครนบีบอกว่าคนเหล่านั้น เป็นผู้ที่เขาไม่ไปขอให้ใครปัดเป่ารักษาเขา วะลายักตะวูนเขาจะไม่ใช้เหล็กหน้าไฟรักษาความปวดเมื่อยหรือรักษาโรคในตัวเขา วะลายะตะตอยรูนคนเหล่านั้นไม่ถือโชคลาง ไม่ถือฤกษ์ผานาทีไม่เชื่อเรื่องโชคลางลางร้ายลางดีเขาไม่เชื่อวะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูน พวกเขาเหล่านั้นจะมีความมั่นใจมอบหมายกิจการทั้งหลายให้อัลเลาะห์ตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของเขานั้นทำการคุ้มครองประเด็นทั้งสี่เนี่ยคือคุณสมบัติพิเศษของอุมมัตท่านนบี เจ็ดหมื่น คน มันมีรายละเอียดจากหะดีษอื่นๆนะครับไม่ได้แปลว่าไปขอให้ใครปัดเป่าในหลักชะรีอะห์หรือรุกยะห์ชะรีอะห์เป็นเรื่องอนุญาตเป็นมุสตะฮับเป็นงานที่ดีแต่การที่นบีบอกว่าเขาเหล่านั้นไม่ขอให้คนอื่นปัดเป่าให้ ซึ่ง มีหะดีษบอกว่าใครที่มีความรู้ในสิ่งที่จะช่วยประโยชน์ให้แก่พี่น้องของเขาแล้วก็จงทำเถิด นะ และอีกกรณีหนึ่งที่บรรดานักปราชญ์ทั้งหลายได้ประมวลหลักฐานทั้งหลายมาเนี่ยกรณีที่คนหนึ่งคนใดเจ็บป่วย นะเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆเสร็จแล้วมีคนซอละห์หรือคนที่มีความรู้ในเรื่องรุกยะห์นะอ่านกุรอานอายะห์ไหน หะดีษไหนดุอาบทไหนที่รอซูลุลลอฮ์ทำแล้วทำการปัดเป่าให้เขาอย่าปฏิเสธให้เขาทำให้อันนี้ไม่เรียกว่าไม่ได้ไปขอ เป็นเรื่องที่เรียกว่าทำตามสุนนะท่านนบีที่ว่าให้ช่วยพี่น้องของเขา กรณีมีคนมาเอ้าถึงขอดุอาให้นะอันนี้โอเคไม่ได้ห้าม และคำว่า ไปขอให้ปัดเป่าเนี่ยในสิ่งถูกต้องไม่ได้แปลว่าฮาราม ในประโยคอันเนี้ยมันมีเรื่องว่าไม่ได้แปลว่าห้ามไปขอให้คนอื่น เรารู้ว่าคนเนี้ยเขามีความรู้เราบอกเราไม่รู้นะช่วยอ่านดุอาปัดเป่าเป็นเรื่องอนุญาตไม่ได้ห้ามแต่เนื่องจากว่าคนเหล่านั้นน่ะไม่ขอใคร อาจจะอ่านเองทำเองโดยปัดเป่านี่คือลักษณะพิเศษของคนที่ไม่ถูกฮิซาบไม่ถูกสอบสวนที่เข้าสวรรค์ได้เลย ลักษณะที่สองวะลายักตะวุน เวลาเจ็บปวดส่วนไหนของร่างกายเนี่ยนะก็ไม่ทำการนาบด้วยเหล็กนะที่ลนไฟเอามานาบเพื่อรักษาแต่ในเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยมีรายงานว่านบีก็เคยรักษาซอฮาบะห์บางท่านโดยการนาบช่วยรักษาอาการเจ็บปวดซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นว่า นบีนบีไม่ได้ห้ามนบีทำและนบีก็บอกให้รู้ว่าและไม่ได้ใช้ให้ทำ เป็นเรื่องที่ว่าถ้าเราไม่ได้เชื่อว่าการนาบด้วยเหล็กไฟเนี่ยจะรักษาให้หายอย่างแน่นอนอันนี้เป็นชิริกไม่ได้แต่ถ้าเราทำโดยความจำเป็นหรือรักษาตามวิธีการก็เป็นเรื่องที่อนุมัติทำได้เพราะฉะนั้นกรณีอย่างเนี้ยหลักฐานอันเดียวเนี่ย ก็ต้องดูว่ามันมีอย่างอื่นไหมมีรายงานอื่นไหมนะที่มาขัดแย้งกันหรือว่ามาอธิบายเสริมตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษานะครับไม่ใช่จับหะดีษต้นเดียวแล้วเอามาคุมโลกทั้งหมดไม่ใช่นะครับจากประมวลทั้งหลายนี่อีกประการหนึ่งวะลายะตะฏอยรุนคนเหล่านั้น เจ็ดหมื่น คนเนี่ยจะไม่เชื่อเรื่องโชคลาง ในอาหรับยาฮิลียะห์เวลาเขาจะออกไปไหนไปทำธุระเนี่ยถ้าออกจากบ้านเรามีนกบินมาทางซ้ายเขาจะถือว่าเป็นโชคลางไม่ดีเขาจะถอยกลับไป เชื่อว่าเป็นสิ่งไม่ดีไม่สำเร็จหรืออาจจะมีความ มีอันเป็นไปต่างๆนานาเป็นความเชื่อแบบยาฮิลียะห์นะหรือถ้าหากว่านกบินมาทางขวาเป็นสัญญาณที่ดีเป็นฤกษ์ดี หรือการบอกว่าจะลงเสาเอกปลูกบ้านต้องเก้าโมงเก้านาทีเก้าโมงสิบเก้านาทีถึงจะดีต้องอย่างนั้นอย่างนี้จะถือความเชื่ออันนี้ไม่อยู่ในกลุ่มที่นบีรับรองนะครับถ้าไปเชื่อว่าเลขนี้ดีฤกษ์ผาตรงนี้ดีแน่นอนถ้าทำอย่างนี้นั่นคือการชีริกเข้ามาเกี่ยวข้อง ประการที่สี่ที่เป็นลักษณะเด่นหรือพิเศษก็คือเขามีความมั่นใจแม้จะเจ็บปวด เขา ที่เขามอบหมายต่ออัลลอฮ์นั้นเพราะอะไรหนึ่งเขาพอใจในกอดัตของอัลลอฮ์ตาลากอฎอกอดัตของอัลลอฮ์ตาลาให้เกิดจากการเจ็บป่วยแล้วเขาจะรักษาได้ไหมเรื่องนี้บรรดาอุลามะบางคนบอกว่าเป็นเรื่องมุสตะฮับบางคนบอกว่าเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องอิบมุบาห์ คุณจะรักษากินยาก็ได้ไม่กินก็ได้ เพราะบางทีเนี่ยโรคบางอย่างไม่ต้องรักษาอะไรเลยเป็นหวัดไม่ต้องไปกินยาอะไรเลยออกกำลังกายดื่มน้ำพักผ่อนอัลลอฮ์ก็ให้หาย บางอย่างไม่ต้องรักษาไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องกินยาอะไรเลยบางคนก็เจ็บเมื่อยเจ็บปวดนะไม่สบายก็อ่านดุอาขอดุอาจากอัลลอฮ์เรียกว่าตะวักกุลต่ออัลลอฮ์ตะอาลาในขณะเดียวกันการตะวักกุลด้วยการไปฉีดยาไปหาหมอแล้วถือว่าเป็นการรักษาตามขั้นตอนเพราะมีหะดีษนบีบอกว่าฟัตดาวา ท่านจงเยียวยารักษาเถิดแล้วก็มอบหมายความสำเร็จการหายทั้งหลายอัลลอฮ์เป็นผู้รักษา นี่คือสิ่งที่มันเป็นหลักที่มุสลิมนั้นเลือกได้ดังนั้นการตะวักกุลเป็นการจัดเตรียมสาเหตุหรือสบับทั้งหลายผู้ที่ให้เกิดความสำเร็จนั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์แล้วก็พยายามสร้างหรือทำแสวงหาเหตุปัจจัยที่จะช่วย ให้มันเป็นไปตามขั้นตอนที่จะนำไปสู่ความสำเร็จเป็นเรื่องอนุญาตนะ ใช่ไหมฮะน้ำท่วมเราก็ต้องหาเรือหรือว่ารองเท้าบูทลุยน้ำไม่ให้น้ำเข้าเท้าหรือว่ามีอะไรชูชีพต่างๆนานาเนี่ยหรือน้ำมันเชี่ยวก็จะเห็นว่ามีการขึงเชือกแล้วก็ไต่เชือกไปมันเป็นสบับเป็นอัสบาบในขณะเดียวกันคือตะวักกันต่ออัลเลาะห์ตะอาลาไม่ใช่ไปลุยไปโดยไม่มีอะไรเลยเหมือนออกสงครามนบีต้องมีเสื้อเกราะนบีมีอาวุธมีการฝึกอาวุธมีการต่อสู้สารพัดรูปแบบมีหลุมหลบภัยในสงครามที่กำลังเกิดขึ้นบ้านเราเนี่ยใช่ไหมต้องสร้างหลุมหลบภัยบังเกอร์ขนาดที่แข็งแรงที่สุดเพื่ออะไรต้านทานกับอาวุธที่ร้ายแรงก็เป็นสบับแต่ขณะเดียวกันการรอดพ้นปลอดภัยนั้นตะวักกุลต่ออัลเลาะห์ตะอาลาบางคนอาจจะมีบังเกอร์แต่ไปไม่ถึงบังเกอร์ก็โดนซะก่อน มันก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นการตะวักกุลก็เป็นเป้าหมายเป็นหลักการอิบาดะห์แต่ว่าความสำเร็จอยู่ที่อัลเลาะห์ตะอาลาเพราะฉะนั้นลักษณะของคนเหล่านั้นหนึ่งเขาไม่ไปเชื่อหรือไปพึ่งพาคนอื่นหนึ่งขอปัดเป่ารักษาด้วยตัวเองสอง ใช้การรักษานะครับแล้วก็ไม่ไปเชื่อมั่นในการนาบด้วยเหล็กร้อนๆเพื่อรักษานะนบีเคยรักษานาบสีข้าง แสดงว่าเป็นเรื่องอนุญาตเป็นเรื่องมุบาห์ แต่การที่นบีเน้นว่าคนเหล่านี้ไม่ขอให้ปัดเป่าไม่ไม่ไปนาบด้วยเหล็กเผาไฟเพื่อรักษาหรือไม่เชื่อถือโชคลาง ไม่ไม่แล้วก็มีตะวักกันต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเป็นลักษณะที่บริสุทธิ์ของคนที่มีเตาฮีดอยู่ในบทหนึ่งในหนังสือที่เขียนเอาไว้รวมถึงเรื่องมันฮักกะตเตาฮีดดะคลันญันนะตบิฆอยริฮิซาบของเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาซึ่งนำหลักฐานจากอัลกุรอาน นำหลักฐานจากหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้เอาแนวคิดหรือปรัชญาอะไรมาสอนคนเอาหลักฐานที่เป็นแก่นแท้ของศาสนาอิสลามทั้งสิ้น พี่น้องทั้งหลายครับพอนบีพูดจบว่า เจ็ดหมื่น คนเนี่ย มีรายงานในหะดีษอื่นๆบอกว่าท่านอบูบักรท่านอุมัรบอกกับรอซูลุลลอฮ์บอกยารอซูลุลลอฮ์ เจ็ดหมื่น คนนี่นะน้อยไป ขอให้ท่านวิงวอนต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้เพิ่ม บ่าวหรืออุมัตของท่านให้ได้เข้าสวรรค์แบบนี้โดยไม่ถูกสอบสวนให้มากกว่านี้ได้หรือไม่นบีก็วิงวอนขอครั้งหนึ่งครั้งสองจนกระทั่งนบีสรุปให้ฟังว่า อัลลอฮ์ทรงอนุมัติให้คน เจ็ดหมื่น คนเนี่ย แต่ละคนใน เจ็ดหมื่น คนนั้น ขอชะฟาอะตให้กับคนได้หนึ่งต่อ เจ็ดพัน เยอะไหมครับ อุมัตนบีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเกือบ สองพัน ล้านคน ฉะนั้น เจ็ดหมื่น คนเนี่ย ดูคนที่เขามองการไกลความรู้ของซอฮาบะห์บอก เจ็ดหมื่น คนเนี่ยมันน้อยยารอซูลุลลอฮ์ ไม่ได้แปลว่าเข้าสวรรค์แค่ เจ็ดหมื่น คนต้องแยกประเด็นว่าอันนี้คือเข้าสวรรค์โดยไม่ถูกฮิซาบ และคนที่ถูกฮิซาบถูกชำระถูกสอบสวนอีกมากมายที่สอบแล้วผ่านเข้าสวรรค์อีกไม่รู้เท่าไหร่ถึงจำนวนอุมัตนบีในสวรรค์เนี่ยมีถึงสองในสาม มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบซอฟในสวรรค์เนี่ยอุมัตก่อนๆเอาไปสี่สิบอีกแปดสิบซอฟเนี่ยในสวรรค์ทั้งหมดเป็นอุมัตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จำนวนมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นหนึ่งต่อ เจ็ดพัน พี่น้องครับ อัตราตรงนี้เป็นอัตราตัวเลขที่นบีพูดเอาไว้ว่าอัลลอฮ์อนุมัติว่าคน เจ็ดหมื่น คนเนี่ยอัลลอฮ์ให้สิทธิพิเศษของเขาขอชะฟาอะห์ให้คนที่มีเตาฮีดเป็นมุมินมีอีมานอาจจะเป็นญาติเขาเพื่อนฝูงเขาเป็นคนดีเป็นลูกศิษย์เขาครูบาอาจารย์เป็นพ่อแม่ที่ดีๆที่มีเตาฮีดขอให้เขาได้เข้าสวรรค์โดยไม่ถูกสอบสวนบ้างอัลลอฮ์เพิ่มให้หนึ่งต่อ เจ็ดพัน คน พี่น้องก็คูณเอาไป เจ็ดหมื่น คูณไป เจ็ดพัน นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงให้แก่อุมมะฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอนบีพูดจบท่านอุกกาชะห์ซอฮาบะห์อุกกาชะห์อิบนุมุฮซัน ได้ลุกขึ้นทันทีเลยบอกยารอซูลุลลอฮ์อุดอุลลอฮ์อันยะญะละนีมินฮุมขอให้ท่านได้ช่วยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ฉันเป็นหนึ่งในเจ็ดหมื่นด้วย ท่านอุกกาชะห์เนี่ยเป็นบุคคลที่ ออกสงคราม นะ อุกกาชะห์ได้ ได้เคยสังหารพี่น้อง ของตัลฮะห์ ตาย แล้วต่อมาเนี่ย ตัลฮะห์ก็ได้มาล้างแค้นในสงครามริดดะห์โดยมีคอลิดอิบนุวะลีด แล้วท่าน อุกกาชะห์เนี่ยได้รับดุอา นบีขอดุอาให้เป็นหนึ่งในเจ็ดหมื่นคนคือได้เข้าสวรรค์โดยไม่ถูกสอบและต่อมาเนี่ยท่านอุกกาชะห์ก็ตายชะฮีดในสงครามปราบริดดะห์โดยมีคอลิดเป็นแม่ทัพ ตายโดยที่ตัลฮะห์มาแก้แค้นแทนเพื่อนและเป็นเรื่องที่แปลกไหมอัลลอฮ์ฮีดายะห์ให้ตัลฮะห์ที่ฆ่าอุกกาชะห์เนี่ยหลังจากนั้นก็เข้ารับอิสลาม มันเป็นฮีดายะห์เป็นเตาฟีกที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ไม่มีใครจะกำกับได้คนที่สังหารอุกกาชะห์อุกกาชะห์ตายชะฮีดแล้วตัลฮะห์ผู้เป็นมือสังหารเป็นกาเฟรก็เข้ารับอิสลามในโอกาสในหลังจากนั้นต่อมานี่คือเนียมัตที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้แก่มนุษย์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงประสงค์ พอพูดจบนบีบอกว่าอันตะมินฮุม บอกกับอุกกาชะห์บอกว่าท่านเป็นหนึ่งในเจ็ดหมื่นแล้ว ก็มีชายอีกคนหนึ่งลุกขึ้นบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ฉันเป็นหนึ่งในเจ็ดหมื่นด้วยนบีก็พูดแบบน้ำบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนบีแบบปฏิเสธแบบนิ่มๆบอกว่าอุกกาชาได้ขอไปก่อนท่านแล้วคือได้ไปก่อนท่านแล้วแล้วก็จบนี่เป็นนโยบายที่นุ่มนวลมากคือเป็นการสกัดว่าคนอีกเป็นสิบเป็นร้อยเดี๋ยวก็ลุกขึ้นขอทีละคนละคนไม่รู้จักจบนบีบอกว่าอุกกาชาได้ไปแล้ว เป็นการบอกว่าคนอื่นไม่ต้องขอแล้วมันตัดไปโดยปริยายนี่คือการสอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีฮิกมะห์มีความเฉลียวฉลาดละเอียดอ่อนและไม่สะเทือนใจใครนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราได้ว่าพี่น้องทั้งหลายเราจะ เป็นหนึ่งในเจ็ดหมื่นไหมเพราะอะไรนบีได้รับข่าวว่าหนึ่งในเจ็ดหมื่นนั้นอัลลอฮ์ให้ขอชะฟาอะห์ให้อีกหนึ่งพันแต่ละคนได้จำนวนหนึ่งพัน จากเจ็ดหมื่นคนก็เพิ่มไปอีกจำนวนมหาศาลทีเดียวอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องทั้งหลายครับข้อสำคัญก็คือเราทั้งหลายจะต้องทำตัวให้บริสุทธิ์ทั้งด้านอะกีดะห์ด้านความเชื่อการอีหม่านหลักเตาฮีดและห่างไกลจากการชิริกทั้งหลายทำอิบาดะห์ด้วยอะไรการอิคลาสต่ออัลเลาะห์ตะอาลาและมีความเที่ยงตรงมั่นคงตรงตามแบบฉบับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็ให้เรามั่นใจต่ออัลเลาะห์ตะอาลามีการอะไรศึกษาว่ารุกยะห์ชะรอียะห์เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ผิดเพราะอัลลอฮ์ก็ให้ญิบรีลมาทำการปัดเป่าท่านนบีท่านนบีก็เคยรุกยะห์ท่านอาลี เป็นตาแดงขนาดเดินไม่ได้ไปละหมาดไม่ได้วันสงครามคอยบัตท่านนบีทราบข่าวอาลีเจ็บป่วยก็ให้คนไปพาท่านอาลีมา นบีก็ถมน้ำลายไปที่ตาทั้งสองข้างท่านอาลี แล้วก็อ่านดุอาให้ อาลีหายไปปลิดทิ้งเป็นมุอญิซาตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีก็มอบธงมอบธงให้ท่านอาลีเป็นผู้นำทัพเข้าไปในพวกคอยบัตนบีบอกว่าท่านจงนำทัพไปอย่างช้าๆแล้วก็จงเรียกร้องพวกเขาสู่อิสลามจงอธิบายให้เขารู้ก่อนว่าอิสลามคืออะไรอะไรเป็นสิ่งจำเป็นที่เขาต้องปฏิบัติเกี่ยวกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดให้และนบีได้พูดเป็นกำลังใจแนวการเผยแพร่อันหนึ่งก็คือวัลลอฮิละอันยะฮดีอัลลอฮุบิกะรอจุลันวาฮิดันค็อยรุลละกะมินฮุมุรินนิอัมนบีบอกว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์แน่นอนเหลือเกินว่าการที่อัลลอฮฺตะอาลาฮิดายะห์ประทานการเตาฟิกให้ท่านประสบความสำเร็จในการเรียกร้องคนคนหนึ่งเข้ารับอิสลาม เท่ากับว่าท่านได้รับความดียิ่งกว่าการได้ครอบครองลูกอูฐสีแดงซะอีก ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่มีค่าสำหรับชาวอาหรับในอดีตอูฐสีแดงมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามีค่าอย่างมากมายฉะนั้นการดาวะห์การสอนคนให้รู้จักเตาฮีดรู้เรื่องอิสลามการเผยแพร่นั้นเป็นงานที่มีประโยชน์มีคุณค่าอย่างมหาศาลเพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่นบีพูดให้นโยบายให้กำลังใจคนทำหน้าที่ดาวะห์สอนให้คนรู้จักอิสลามรู้จักซุนนะห์ท่านนบีก็ย่อมจะต้องมีอุปสรรคมีการถูกต่อต้านเย้ยหยันเป็นธรรมดาเพราะนบียังโดนอย่างเราเรานี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับเพราะฉะนั้นขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานการเตาฟิกขอให้เราทั้งหลายนั้นอย่างน้อยๆก็ขอให้ได้เป็นชาวสวรรค์ขอให้เป็นหนึ่งในเจ็ดหมื่นซึ่งอาจจะได้รับสิทธิ์เพราะว่าเจ็ดหมื่นไม่ได้แปลว่าเฉพาะซอฮาบะห์ อุมมัตนบีก็คือไปถึงมันกิยามัตคนสุดท้ายเนี่ยอยู่ในเจ็ดหมื่นและเจ็ดหมื่นก็ได้หนึ่งต่อเจ็ดพันอีกขอชะฟาอะห์ให้ بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.